สรุปโรงบุญกองทัพธรรมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มกราคม ทางกองทัพธรรมได้นำอาหารจากสันติอโศกมาแจกยังเต็นท์กและขอในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง หกนาฬิกา ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ รวมแล้ว สิบ วัน เป็นคิวการรับผิดชอบของพุทธสถานศีรษะอโศก ผู้ประสานงานทั้งทางชุมชนสันติอโศกและปฐมอโศกก็ยังปักหลักเป็นพี่เลี้ยงให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง และได้ลงพื้นที่มาปฏิบัติงานที่ฐานครัวใหม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในจุดรับผิดชอบเดิมคือดูแลบริการแจกอาหารให้แก่พี่น้องประชาชนที่มาน้อมกราบสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ยังเต็นท์กอไก่ขอไข่ดังเดิม และด้านหลังแม่พระธรณีบีบมวยผม ซึ่งใกล้จุดคัดกรองที่ แปด ด้านหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ สองนาฬิกาสามสิบนาที รถหกล้อและรถตู้อย่างละหนึ่ง เคลื่อนออกจากจุดพักที่สันติอโศกกับทีมงาน สี่สิบ กว่าท่าน ในเวลาเดียวกันผู้พักค้างณโรงบุญใหม่ ได้จัดเตรียมข้าวต้มมื้อแรกในเช้านี้เช่นกัน
ค่ะวันนี้ที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นชุมชนศีรษะอโศกและไข่แหนะคะ ที่มาปฏิบัติการ แจก อาหารให้กับประชาชนที่เข้ามาถวาย พระบรมศพนะคะ วันนี้เนี่ยเราเริ่มแจกเวลาตีสี่สามสิบห้านาทีนะคะ แจก ข้าวต้มทั้งหมดแปดหม้อ แล้วก็โกโก้ซองเดอร์หนึ่งหม้อนะคะ ข้าวทั้งกอไก่และขอไข่เสร็จทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีมันมาเพิ่มเติมอีกสองหม้อใหญ่นะคะ ก็เข้าไปแจกในแถวอื่นๆที่เขารอคอยกันอยู่ วันนี้เนี่ยการการให้มานั่งในแถวอะค่ะ ชุดที่สี่เขาถึงให้เข้ามานั่ง ชุดที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยให้เลยไปนะคะ เราก็ได้แจก สิ้นสุดเมื่อกี้นี้เองนะคะอ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังแพ็คอาหารให้กับเจ้าหน้าที่อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดผงกะหรี่นะคะอ่าด้านนู้นจะเป็นข้าวผัด อ่ากระเทียมนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราแพ็คให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมของกทมเนี่ยประมาณห้าร้อยกล่อง แล้วก็กรมอุทยานแล้วก็วีแชร์อีกหนึ่งร้อยส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขามาขอวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดร้อยกล่องนะคะ เสร็จจากตรงนี้เนี่ยหลังหกโมงไปแล้วเนี่ยหกโมงเช้าไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแจกอาหารที่เป็นข้าวได้ เพราะว่ากระทรวงต่างๆที่เขารับผิดชอบเนี่ยจะเข้ามาแจกอาหารกล่องให้กับพี่น้องที่นั่งอยู่ในเต็นท์ค่ะ
วันนี้ก็นักเรียนของเราก็เริ่มเดินทาง จากสันติอโศกด้วยการตื่นประมาณตีสอง รวมตัวเสร็จประมาณตีสองครึ่งเศษๆนะรถก็ออกเดินทางมาถึงสามหลวงประมาณ ตีสามครึ่งนะ แล้วก็เริ่มงานทันที ในขณะที่เราเริ่มงานเนี่ยฝูงมหาชนก็เริ่มเข้าสู่พื้นที่ตรงบริเวณ หน้าเต็นท์เราเหมือนกันนะจากนั้นก็เด็กเราก็เข้าประจำแผนกต่างๆแล้วก็ มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างรวดเร็ว นะส่วนหนึ่งก็รีบมาเตรียมบริเวณตรงนี้เพื่อจะแจกเพราะว่ามีการต้มข้าวต้มไว้รอแล้วตั้งแต่เมื่อตอนตีสองกว่านะมีการนึ่งมันมีการทำข้าวต้มมีการทำอะไรหลายอย่างไว้รอแล้ว คือคนที่เฝ้าที่เต็นท์เนี่ยทีมงานของเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่คืออาคาเมนที่เฝ้าที่เต็นท์เนี่ยมีการเตรียมงานตั้งแต่ตีสองตีหนึ่งกว่าๆตีสองวันนี้วันเสาร์ซึ่งเป็นวันตรงวันเทศกาลตรุษจีนแต่ ปรากฏว่าคลื่นมหาชนมากันล้นหลามจริงๆมามากมาย นะมากกว่าสี่วันที่แล้ววันนี้วันที่ห้าของการปฏิบัติของเด็กศีรษะอโศกแล้วนะเป็นเรียกว่ามาครึ่งทางแล้วก็เหลืออีกประมาณห้าวันก็จะจบภารกิจสิบวันแต่วันนี้เป็นวันที่คนเยอะที่สุด
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงครัว ที่มาตั้งใหม่ตรงหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับโรงครัวกองทัพธรรมซึ่ง ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมี โรงครัวอยู่ทั้งหมด เก้าเจ้าเลยนะครับนะครับก็บรรยากาศทั่วไปก็น่าจะดีนะเพราะว่าแต่ตรงด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าของบริเวณที่เราตั้งครัวเนี่ยจุดคัดกรองเนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้าหน้าโรงครัวเราเลยนะครับ พวกที่มาถึงแต่เช้านะ แล้วก็เข้าไปเข้าไปกราบแล้วเนี่ยโดยที่ช่วงที่เข้าไปเนี่ยยังไม่ได้รับอาหารเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาแต่เช้าเนี่ยเขาจะมารอกันตั้งแต่บางทีบางคนห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ว่าเขาปล่อยให้เข้าไปแต่ตอนตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ห้าทุ่มไปจนถึงที่เขาเข้าไปกราบเนี่ยก็คงยังไม่ได้รับอาหารเลยเลยพอขาออกมาเนี่ยเขาก็มาแวะทานตรงหน้าเต็นท์เราเนี่ยโอ้โหแบบ เป็น หนาแน่นมากนะครับ
ถือว่าสถานที่ก็ก็ดูดีเพราะว่ามันจะไม่ต้องมีประชาชนมาเดินเดินพลุกพล่านอ่าแล้วก็เราก็ได้ที่ข้างหลังเพิ่มขึ้นมาหน่อยเพิ่มแบบไม่ไม่ติดกับใครที่ข้างหลังจะเป็นสวนหย่อม ก็ถือว่าสถานที่ก็สะดวกเพราะว่าใกล้ที่แจกด้วยอะไรต่างๆซึ่งเป็นโดยเฉพาะช่วงแรกนี่เขาไม่ได้ทานอาหารก็ถือว่าตรงกับ ตรงกับจุดประสงค์ที่เราต้องการแจกอะเนาะคนที่เขา ยังไม่ได้ทานอาหารตอนเช้าเขาก็ได้รับตรงนี้เต็มที่เลยค่ะถือว่าเป็น แถวแรก ที่เข้าไปแล้วก็ที่ที่ออกมาคนแรกๆอ่ะ ซึ่งไม่ได้กินอาหารทั้งคืนอ่ะนะแล้วก็มารอนานแล้วก็มาปุ๊บก็หิวมาก็พอดีเราก็พร้อมที่จะแจกตรงนั้นได้เลยหกโมงครึ่งประมาณนั้น อนาคตเราจะเป็นไร้สารพิษนะคะ อ่าช่วงนี้เราจะดูว่าถ้า คนประมาณนี้เราก็จะพยายามว่าอย่างตอนนี้เราก็จะมีผักบุ้งมีอะไรเงี้ยถ้าเราบริการได้อาหารเรายิ่งสะอาดขึ้นไร้สารพิษขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเราก็จะ ทำให้อาหารมันประณีตแล้วก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆนะคะในอนาคต ก็เราก็จะเป็นเป้าหมายไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วอ่า
เป็นที่ยอมรับและปฏิบัติกันมากว่า สี่สิบ ปีของชาวกองทัพธรรมว่าอาหารมังสวิรัติเป็นบุญญาวุธหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดสำคัญยิ่งในการเปิดทางของผู้ปฏิบัติธรรม ดังนั้นอาชีพกสิกรรมไร้สารพิษจึงเป็นอาชีพหลักสืบสานพระราชปณิธานตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามาตลอด การระดมปลูกพืชผักไร้สารพิษจึงเพิ่มมากขึ้นในแต่ละพุทธสถาน ทั่วประเทศ เพื่อนำมาใช้ในโรงบุญกองทัพธรรมที่ท้องสนามหลวง ทางผู้ประสานงานจึงมั่นใจว่าจะมีพืชผักไร้สารพิษทยอยเข้ามาบริการรับใช้แก่พี่น้องที่เข้ามาน้อมกราบสักการะพระบรมศพได้ตลอดทั้งปี
คือทำที่นี่ทั้งหมดเลยทำที่ครัวนี่หมดเลยไม่ได้ทำมาจากสันติอโศกเหมือนเดิมแล้ว นะครับทั้งหุงข้าวทั้งทำข้าวต้มทำอะไรเนี่ยแล้วก็พอผมมาถึงเนี่ยก็ขนอาหารเนี่ยใส่รถปิกอัพของเราเนี่ยเอาเข้าไปข้างในเลยนะครับไปตรงไอ้เต็นท์ กอไก่นะที่เราเป็นจุดที่เราเคยแจกอยู่ประจำโอ้โดยเฉพาะทีมศีรษะอโศกนี่ผมขอชื่นชมเลยเขา ทำงานเป็นทีมกันได้แบบดีเยี่ยมมากเลยนะครับ คือถ้าบอกว่าเอาหม้อไปล้างสิบใบพรึบไปห้าหกคนเลยนะ ยกเอายกขึ้นรถยกอาหารขึ้นรถเอายกอาหารลงจากรถเดินเข้าไปแจกโอ้โหผมบอกว่ารู้สึกว่า เป็นทีมที่ มีประสิทธิภาพดีที่ดีมากเลยนะครับ
อาตมานี่เดินจากเต็นท์เข้ามาเนี่ยคนเนืองแน่นทั้งสองฝั่งถนนที่ก็รอเข้าประตูสามหลวงตรงนี้นะ เต็มไปหมดเลยมืดไปหมดเลยตั้งแต่ตีสามครึ่งเศษๆเพราะนั้นจะเห็นว่าคนไทยเรารักพระเจ้าอยู่หัวมากนะ พร้อมที่จะมาอดหลับอดนอนเพื่อจะมาถวายสักการะพระบรมศพด้วยความรัก ความภักดีนะต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ได้สวรรคตไป แล้วพวกเราเองเด็กๆที่มาทำงานก็ทำงานด้วยความเต็มใจแล้วก็มีความสุขในการที่ทำงาน นะเขาไม่ไม่กลัวการเหน็ดเหนื่อยหรือไม่กลัวความทุกข์ยากลำบากใดๆนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราก็เห็นถึงความเจริญของเด็กๆนะความพัฒนาของเด็กๆในเรื่องของจิตวิญญาณในการรับผิดชอบการงาน ซึ่งคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้เป็นโอกาสที่ดีมากของเด็กๆทุกคนได้มาฝึก ในการที่จะ ทำความดีเพื่อถวายพ่อหลวงแล้วก็มีความ สุขในการได้เรียนรู้จากห้องเรียนที่กว้างใหญ่ไพศาล เป็นการเรียนแบบบูรณาการนอกห้องเรียนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะเป็นการอยู่กับฝูงชนวันหนึ่งนับพันนับหมื่นคน แล้วก็ได้เรียนรู้จริตนิสัยผู้คนมากมาย และสิ่งเหล่านี้จะเป็นความดีที่ซึมซับอยู่ในจิตใจของเขาตลอดไปนะตลอดชีวิต นะคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันในจิตใจของเขาที่ต่อไปเขาจะใช้ได้ดีไม่ได้เด็กสองคนนี้ก็ตามเนี่ยตามแม่มาแม่เป็นศิษย์เก่านะเนี่ย ศิษย์เก่านะแม่ชื่อหมูเท่านะเอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นลูกของครูที่มาช่วยสอนอยู่อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่ารุ่นแรก นะก็ตื่นแต่เช้ามาช่วยทำงานในครัวมาช่วยเสิร์ฟอาหารอาหารหน้าไปทางนู้นหน่อยแล้ว เด็กชายป่าป่าต้นโพ
ตีสองครึ่งครับ
เออเห็นแจกหนังสือ
แจกหนังสือแจกน้ำแจก
และก็เก็บขยะ
อ่าเก็บขยะด้วย
เก็บขยะ
การฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งในแบบพึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ในทุกการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ทุกสถานที่และในทุกช่วงเวลาจึงไม่เกิดปัญหาในการปฏิบัติงานแต่อย่างใดแม้วันนี้จะเป็นวันตรุษจีนผู้คนหลั่งไหลมามากที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ก็ตามและจุดคัดกรองที่แปดจากการสอบถามจากเจ้าหน้าที่ผู้คนเข้ามาอย่างน้อย หนึ่งแสน คนต่อวันมากกว่าจุดคัดกรองอื่นๆและเป็นทางออกของพี่น้องประชาชนภายหลังจากการกราบสักการะพระบรมศพแล้ว นับจากที่ครัวกองทัพธรรมได้ถูกเคลื่อนย้ายออกมายังจุดพระแม่ธรณีบีบมวยผมกลับทำให้ศิษย์เก่ามองเห็นความรับผิดชอบของพี่ป้าน้าอาและนักบวชรวมทั้งน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาที่มาช่วยรับใช้ในงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ตามที่รายงานมาเบื้องต้นรูปแบบของการพึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ อยู่ในทุกจิตวิญญาณของชาวกองทัพธรรม ความคล่องแคล่วแววไวในการปฏิบัติงานอย่างอัตโนมัติจากกองกำลังหนุนศิษย์เก่าศีรษะอโศกหลายท่าน แม้จะมาช่วยงานในวันแรกก็ไม่ติดขัดแต่อย่างใด
วันนี้เป็นการนัดหมายของศิษย์เก่าศีรษะอโศก ทุกรุ่นนะครับ ซึ่งในงานศิษย์เก่าศีรษะที่จัดเมื่อเดือนธันวาเนี่ย เราได้มีการพูดคุยกันว่าเราน่าจะนัด รวมตัวกันมาเพื่อช่วยงาน ลงบุญที่สนามหลวงนะครับเพราะว่าเห็นภาพบรรยากาศที่ มีประชาชนของพระราชามากันเยอะ แล้วก็ได้ข่าวว่ากำลังพล ที่จะมาช่วยงานครัวก็ตามหรือว่าเดินแจกอาหารก็ตามเนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่ครับเราก็น่าจะทำอะไรเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนท่านเพื่อแสดงสัญลักษณ์หรือพลัง ที่ให้โลกรู้ว่าคุณงามความดีของท่านนั้นน่ะ มีมากมายมากกว่าความเหน็ดเหนื่อยที่เราจะต้อง ตื่นตีสองนะครับ วันนี้แล้วต้องมาถึงนี่ประมาณตีสามวันนี้ผมว่าศิษย์เก่าจากที่เราเป็นพุทธธรรมก็ตามหรือเป็นสัมมาสิกขาก็ตามครับ เราเราถูกหล่อหลอมมา เรามีสายเลือด เรามีพ่อคนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อลึกๆว่าทุกคนน่ะมีความระลึกถึงกันอยู่แล้ว แต่ว่าเรา ควรมาหาโอกาสในการแสดงออกซึ่งพลัง หวังว่าจะได้พบศิษย์เก่าหลายๆคนที่นี่นะครับ แล้วโดยส่วนตัวผมถ้า ปกติผมจะอยู่ที่หัวหินนะครับก็จะเข้ากรุงเทพเสาร์อาทิตย์ก็ จะพยายามเจียดเวลามา ถึงแม้จะไม่ใช่คิวของศีรษะ นะครับมามากมาน้อยก็ถือว่าแวะมาเยี่ยมเยียน ลุงป้าน้าอาและก็ศิษย์เก่า ที่นี่นะครับ
เอ่อผมเอ่อสุวัชชัยสิงห์คำชื่อเล่นเสียงชื่อที่พ่อท่านตั้งให้เป็นกลางนะครับในวันนี้ก็ได้ เป็นศิษย์เก่าตั้งแต่ยุคแสงเซลน้อยเรียนธรรมตอนนี้ก็รับราชการนะครับอยู่ที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พวกพวกผมเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับแต่ว่าเราไม่ลืมสิ่งเก่าๆที่เราได้ รับการ อบรม บ่มเพาะนะให้เป็นคนที่ ขยันนะครับสร้างสรรค์เสียสละตามแนวทางที่พ่อท่านได้สอนดังนั้นเมื่อเรา ทราบว่ามีกิจกรรมที่ดีและเรามีเวลาที่แมทช์ นะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่ในในชุมชนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ ร่วมกิจกรรมได้โดยตลอดทุกเรื่อง แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปลีกตัวได้ แม้จะไม่ใช่กำลังหลักนะ การที่เรามาแสดงตนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้มาให้กำลังใจนะได้มาทักทายได้มารู้จักว่าโอ้ยังยังยัง สุขภาพแข็งแรงดีนะสิ่งที่พ่อท่านหรือท่านสมณะได้สอนเราไปเนี่ย เชื่อว่าจะยังอยู่ในใจเราเสมอ ดังนั้นอย่าลืมสิ่งเหล่านั้นมันติดตัวเราไปตลอดเวลาซึ่งแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าศิษย์เก่าทุกคนมีความรู้มีความสามารถมีสมรรถนะที่ได้รับการสอนสั่งเนี่ยอย่างดีดังนั้นมาเมื่อไหร่ เหมือนสตาร์ทติดได้เลยเมื่อนั้นนะเห็นได้ดูจากคนจากไปยี่สิบสามสิบปีแล้วมาช่วยงานปุ๊บไม่ต้องสอน มันเหมือนว่า ชุมชนหรือว่าท่านสอนมาจนมันเป็น automatic อัตโนมัติแล้ว
คือเด็กอโศกทุกคนได้รับการฝึกมาหมดอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ไม่ใช่ของแปลกใหม่อะไรสามารถมาสตาร์ทติดได้ทันทีเพราะว่ามีของเก่าอยู่แล้ว ถูกต้อง เอ่อเพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจศิษย์เก่าทุกคนนะขอให้กลับมาเถอะนะเพราะทุกวันนี้เราก็ทำงานศาสนาก็คือช่วยคนที่เขายังกินเนื้อสัตว์อยู่ นะเขายังเป็นโลกิยะด้วยซ้ำไปเราก็ยังมาช่วยเขาเลย คนอื่นเรายังช่วยทำไมลูกศิษย์ลูกหา ที่มีชีวิตอยู่กับเรามาตั้งหลายปีใช่ไหมทำไมเราจะไม่ยินดีเพียงแค่เห็นศิษย์เก่ามาแล้วก็ดีใจแล้วแม้เขาจะยังไม่สมบูรณ์ในเรื่องศีลไม่สมบูรณ์ในเรื่องของสัมมาอาชีพสัมมากรรมตาชีวะใดๆก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าการที่เขาไม่มีสิ่งเหล่านั้นเขาน่าจะรีบกลับมาเพื่อที่จะมาอัดฉีดนะประจุแบตเตอรี่ใหม่
ทีมจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมก็เป็นอีกทีมหนึ่งในกิจกรรมโรงบุญกองทัพธรรมอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้ก็มาเป็นวันแรกเช่นกัน
เจริญธรรมครับผมป้อมสุร่มบุญนะครับก็นำทีมแพทย์วิถีธรรมมาพร้อมกับอเล็กมหาชัยซึ่งก็มาวันนี้เรามาเป็นวันแรกซึ่งเราก็ยังมาเรียนรู้อยู่ว่าตอนนี้เราขาดตกบกพร่องอะไรมาเสริมอุปกรณ์อะไรก็จะให้อเล็กได้สังเคราะห์ด้วยอีกอย่างหนึ่งครับอเล็ก
ค่ะ ก็ได้มาสำรวจพื้นที่กับป้าแขก แล้วก็เฉงแล้วก็อ้อมแล้วนะคะว่าเราจะต้องมาอยู่จุดไหนกันบ้าง แล้วก็เราก็บอกกับอาอาว่าเราจะมาวันที่หนึ่งกัน อาจารย์หมอเขียวก็บอกว่าถ้าพี่น้องทางนู้นรับมือได้ ถ้าพี่น้องทางนี้มีภารกิจอะไรก็ทำไป เราก็เลยวันนี้เราก็เลยถือโอกาสเป็นวันแรกที่เราจะมาดูมาดูพื้นที่แล้วก็มาแจกน้ำคลอโรฟิลนะคะในใน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างใน แต่ปรากฏว่าวันนี้เรามานี่ คนเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งซึ่งก่อนหน้าเนี่ยคนไม่เยอะ
ชีวิตเราเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนที่ตอนที่ไม่มีคนนะครับเรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกใดๆแต่พอเรารู้สึกว่าเราได้ช่วยคนเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อประโยชน์ของชีวิตคนเนี่ยมันอยู่ที่เรามีประโยชน์คุณค่าต่อผู้อื่นมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังแล้วเราก็ทำด้วยอิทธิบาทและเต็มใจครับผม
มาเนี่ยดูได้นะคะ จากการเข้าแถวเนี่ยสองสองชั้นเลยเอ่อแสดงว่าเขาเขาหิวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะแจก จนหมดวัตถุดิบกันเลยนะคะ อาจจะถึงเที่ยงเลยก็ได้นะคะ ก็เอ่อพี่น้องท่านใดไม่ว่าจะจิตอาสาหมอเขียวหรือทางด้านกองทัพธรรมนะคะ ก็เชิญมาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มาบำเพ็ญในครั้งนี้นะคะ
เรามีความกังวล โดยที่เรายังไม่ได้มาสัมผัสผมเรียนเชิญให้มาสัมผัสกันก่อนมาเรียนรู้กันก่อนแล้วขาดตกบกพร่องอะไรเราก็มาแก้กันถ้าเรามาเห็น เรามาเห็นสภาพหรือว่าสภาพแวดล้อมแล้วความกังวลมันจะหายไปด้วยการระบบจัดการเพราะว่าพี่น้องก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนกันอยู่แล้วครับ
สรุปเวลาทำงานของโรงบุญกองทัพธรรมในวันนี้คือเริ่มต้นที่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกา หลังจากนั้นผู้ประสานงานได้เข้าร่วมประชุมยังหน่วยกลางและได้ปรับการทำงานใหม่คือเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา โดยเริ่มในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
สรุปว่าทางกองทัพธรรมมูลนิธิเรียกว่ามูลนิธิแพทย์วิถีธรรมนะครับแล้วก็ใครในอีกเจ้าหนึ่งอะ รวมใจทำดีเพื่อพ่อสามหน่วยงานเนี่ย รับผิดชอบแจกอาหารในเต็นท์กอไก่และขอไข่ทั้งวัน ทั้งวันแต่ว่าเราแบ่งกับทางแพทย์วิถีธรรมคือเราจะแจกแค่ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะครับมื้อเย็นก็ให้แพทย์วิถีธรรมรับไป